สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม BAK FLUK Channel กันเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวสิทธิ์ของฟรีรุนเอ้ยฟรีรุนอะไรล่ะฟรีเลนนะครับเฟรุนนั่นเองเย่ก่อนอื่นใครกดไลค์และกดติดตามคลิปนี้นะครับ ขอให้มีแฟนทันวันวาเลนไทน์เลยนะครับผมฟรีรุนนะครับเป็นไหวพริบน้ำนะครับ เคลื่อนที่ค่อนข้างช้านะครับอ่ะเรามาดู skill ที่หนึ่งนะครับ เป็น skill buff นะ สร้าง barrier สี่วิแล้วก็เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาทีนะครับผม เป็น skill ที่ดีนะครับ เพราะว่าจะทำให้เพื่อนเป็นอมตะแล้วก็ใช้ skill ได้กว้างขึ้นนะครับ อ่าโอเค เรามาดู skill damage นะครับ อ่า damage ทะลุนะ สร้างความเสียหาย สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงัก สาม วิด้วย แล้วก็ลดอัตราความแม่นยำทักษะของศัตรูนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ด วินาทีนะครับ โอ้โห อ่า buff กลุ่มก็เป็นพลังโจมตีนะครับ อ่า ธรรมดานะ ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนความสามารถ อ่า hyper นะครับ เป็น barrier ทักษะนะ ถ้าเราอ่าโดนทักษะของศัตรูหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะลด damage ลงนะครับ แล้วอ่า barrier ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ cooldown ใหม่อีก สาม วินาทีนะครับ ถือว่าเป็นความสามารถที่ดีนะครับ โกงเลยแหละ แต่มันไม่มีอ่ะ combo นะครับ ตัวมันก็เลยอ่ะอาจจะไม่ติด meta นานนะครับ อาจจะติดแค่ในเดือนนี้นะครับ ส่วนอ่าความสามารถเก้าดาวนะครับ ผมแนะนำเป็นพีชีพสองกับฟื้นพลังนะครับ อ่าต้านทานพายุจะไม่ได้ดีมากนะ ตัวมันไม่มี combo ความสามารถเก้าดาวมันน่าจะให้แบบ combo มานะครับ แบบหยุดห้าวิหรือเพิ่มแร่อะไรอย่างนี้ ตัวมันถึงจะน่าใช้ครับถึงจะน่าแบบมันเป็นเก้าดาวนะ แต่ก็นี่คือเกม LINE Rangers ครับ เกมชอบกักนะ <laughs> ทุกตัวครับ กักทุกตัวนะ อ่ะ ลืมให้ดูเกียร์ครับ มาดูเกียร์กันก่อนนะ นี่ครับ เกียร์ชิ้นนี้ก็เป็นเกียร์ของนางโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ครับ โดนแน่นอนนะ แล้วก็บวก skill เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวกนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ช่องกลางก็รองเท้าลดแร่ครับ ช่องท้ายก็เป็นแหวนคริสต์มาสนะ โอเค มีลดแร่หลบต้านแล้วก็ option เสริมเป็นหลบ skill นะครับ เรามาทดสอบที่ด่านอ่าสามร้อยเก้าสิบหกกันนะครับ บอสนกนะครับ มาดู damage ของน้องนะครับว่าจะแรงแค่ไหนนะครับ ตัวน้องนี่ status damage ให้มาเยอะมากนะครับ แล้วก็ skill นี่บวก สามพันห้าร้อย เลยนะ มา มาดู บอสนกวิ่งมาก่อนนะครับ ปล่อยออกมาครับ buff ไปหนึ่งที buff ไปอีกหนึ่งที แล้วยังไง damage ปึ้ม โอ้โหครึ่งหลอดครับ นี่ครับ โอ้โห ขนาดแบบไม่ได้ใช้ไอ้อัปเกรดธาตุนะ แต่ตัวน้องเขาบางนะครับ บัฟมา skill อีกหนึ่งทีอืมหายเลยครับสองทีหายเลยนะ ขนาดอ่า option อ่าเวทพลังโจมตีผมยังไม่อัพเลยนะครับ เกียร์ยังไม่อัพเต็มนะครับ ถ้าเต็มนี่น่าจะแรงกว่านี้นะ เรามาดูความกว้างนะครับที่ด่าน สี่ร้อยแปด นะ ความกว้างความแม่นของทักษะนะครับ มาครับ มาดูกันว่าจะกว้างแค่ไหนว่าจะแม่นไหมนะครับ ใส่โดนแน่นอนแล้วนะ มาเข้าทีแล้ว ยิงเลยไหมยิง บุ้ม โอ้โห ตายแค่สองตัวนะ โอ้โหพลาด <laughs> ก็เสียน้องคือน้องยิงไม่แม่นนะครับ ดูครับ บุ้ม โอ้โห นี่หายเลยครับ แรงครับ ถ้าโดนนี่คือคือตายนะ แล้วก็กว้างด้วยครับ นี่ครับ ไอ้บาเรียนี่ เล่นในโหมดธรรมดาไม่ค่อยมีผลหรอกนะครับ ต้อง พี วี พี นะ เพราะว่า มันอ่ากันบอสไม่ได้นะครับ บอสจะตีแล้วโล่ก็อยู่นะครับ แต่ damage ก็โดนเราอยู่ดีนะ มันจะแสดงผล ดีใน พี วี พี นะครับ มาครับ นี้ลองมาชิดป้อมดูนะ เอา skill damage ไม่ออก skill ละน้อง โอ้โห เกียร์ก็ใช้ไอ้ skill อยู่นะ เอามาตาไปก่อนนะบุ้ม นี่ โอ้โห แรงใช้ได้ครับ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย แต่ก็ แปลกๆนะ <laughs> ตัวข้างหน้านี่ไม่ตายเลยครับ โดนตัวข้างหลังนะ โอเค damage ถือว่าแรงครับ แล้วก็กว้างดีอยู่นะ ข้อเสียก็คืออ่า น้องอ่ะยิงไม่ค่อยโดนนะ skill ไม่ค่อยแม่นนะ นี่ครับ แต่ skill นี่กว้างใช้ได้นะ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ พี วี พี นี่น่าจะโหดนะครับ น้องก็ยืนค่อนข้างไกลนะ หลบก็ค่อนข้างดีนะครับ ผมอ่ะต้องไปอัพไอ option อ่ะหลบ skill ให้มันเต็มก่อนนะครับ ถึงจะหลบดีกว่านี้นะ ตอนนี้ก็ประมาณแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ หลบ skill อ่ะ ตอนนี้ผมก็อยู่ rank อ่ะทองสองนะครับ มาเล่น พี วี พี ดูกัน อ่า ทีมนี้ก็ ตึงกว่าเรานะครับ hyper นี่เต็มเลย ทีมเรามีแค่ห้าตัวนะครับ ทีมเขามีสิบตัว ไม่รู้ว่าน้องเฟรุนเนี่ยจะเอาอยู่ไหมนะ แต่ผมว่าก็น่าจะไหวนะครับ เพราะว่าเกียร์เขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตัวเขาดีนะครับ ไม่รู้ว่าจะยิงอ่ะอดูบิสตายไหมนะ นี่ครับ stun ไปแล้วนะ นี่ครับ หูย ยังอยู่นะครับ อดัมนี่จะตายไหมครับ ยังไง ยิงไปแล้ว หู น้องยิงไม่ค่อยโดนนะครับ อดูบิสยังไม่ตายเลยครับ เขากดอมตะไปแล้ว ยังไงครับ แล้วกดแช่แข็งไปก่อนครับเพื่อความชัวร์ นี่นะ stun ดีนะครับ stun ค่อนข้างแม่นนะครับ แต่ ยิงไม่ค่อยตายครับ พวกแท้งอะอดูบิสกับอดัมนี่ยังไม่ตายนะครับ แต่จะโดน stun บ่อยนะครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ มีตายบ้างนะครับ ก็ ใช้ได้นะ ทีมผมก็มีน้องยิง damage ตัวเดียวนะครับ เจสสิก้า เจสสิก้าแสงก็ยังไม่ตันนะครับ แล้วก็ ฟรีเลนก็ยังไม่ตันนะครับ น้องก็เป็นตัว damage หลักนะ ก็ชนะไปครับ ถึงตัวเขาจะดีกว่านะครับ แต่เกียร์เขาไม่ค่อยดีนะครับ ยิงอนุบิสก็ stun ค่อนข้างแม่นนะครับ แต่ ไม่ค่อยตายนะครับ โอเค มาดูทีมนี้นะครับ ทีมนี้ก็มีเฟรุนนะครับ มีฟรีเลนด้วยอดูบิสอีกแล้วนะครับ มามาดูว่าจะยิงอดูบิสตายอีกไหมนะครับ มา เกียร์เขาก็ไม่ค่อยดีนะครับ มาเลย ยังไง buff ไปแล้ว โอ้ฟรีเลนค่อนข้างแรงนะครับ ฟรีเลนก็แรงอยู่นะ เดี๋ยวผมจะอัพฟรีเลนนี่แหละตัวต่อไป บูมยิงไป อาดูบิสนี่ติด stun ง่ายนะครับ แต่เหมือนจะไม่ตายนะ damage น้องแรงนะครับ แต่ ทำไมเหมือนไม่ตายยังไงไม่รู้ครับ อ๋อ รู้แล้ว ไอ สัปดาห์นี้มัน buff ธาตุไฟแล้วก็ธาตุแสงใช่ไหมเออ ถึงว่า นี่ครับ อ๋อ ผมก็ว่าอยู่ มา นี่ อู้ ถือว่าแรงนะ ใช้ได้นะ นี่ครับ น้องยืนได้แล้วนะครับ เพราะว่าบาเรียทักษะนี้ค่อนข้างโกงนะ ในเดือนนี้นะ ไม่รู้ว่าเดือนต่อไปเป็นยังไงนะครับ ก็ชนะไปครับ ทีมเขาก็ตัวเยอะกว่า ก็สู้เราไม่ได้อยู่ดีครับ เวลก็เยอะกว่านะ เรามีเกียร์ไง ฟรีเลนก็มีเกียร์นะครับ ฟรีเลนมีเกียร์ไอ อัปเกรดธาตุนะ เป็น gift ของไอ้ฟรีรุนนี่แหละ เขาเรียกว่า gift หรอวะหรืออะไรนี่แหละ มาทีมต่อไปครับ ทีมนี้มีอัมเบโรว่ะ ขอลองหน่อยละกันนะครับ จะยิงธาตุน้ำด้วยกันตายไหมมาดูครับ มา บัฟไปหนึ่งที ยิงไป ปุ้ม โอ้โห พลาด ก็เสียน้องคือยิงไม่แม่นจริงๆครับ แต่สตันดีนะ โหย ยังไง บุ้ม โอเค ถือว่า ยิงไอ้อัมเบโดตายอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ โอเคอยู่ ผมว่าฟรีเลนเก่งนะครับ ผมจะปั้นอยู่ มันบัฟธาตุไฟด้วยแหละ สัปดาห์นี้มันเลยดูแรงๆนะ โอเค ก็ชิวๆครับ ชนะไป สตันดีนะครับ โอเคอยู่นะ เอามาสตันนี่โอเคอยู่ น้องยิงไม่ค่อยโดนนะครับ โดนก็ เหมือนจะไม่ตายครับ มันไม่สุดยังไงไม่รู้ตัวนี้ครับ แต่ก็เก่งนะ ในความคิดผมถือว่าเก่งครับ ถ้ามีเพื่อนดีๆ บัฟให้ดีๆนี่น่าจะดีกว่านี้นะครับ จุดเด่นของน้องน่าจะเป็นแบบว่าตัวบัฟอ่า ให้เพื่อนอ่าใช้ skill ได้กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นตัว damage เสริมนะ น้องเป็น damage น้ำก็เลยอ่ะ ฝากความหวังไว้ได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ มาครับลุยกันต่อ ลุยกันต่อที่ทีมนี้เป็นยังไง โอ้โหใส่เกียร์ตัวเดียวนี่ไปเลยครับ ไม่ไหวจะเคลียร์ โอ้ไมกี้ครับทงตัวมัน มาดูครับทีมนี้ว่าจะไหวไหมครับ มีดาวินชีด้วยตัวโกงครับ <laughs> ตัวโกงเลยตัวนี้ดาวินชี เดี๋ยวผมจะรีวิวดาวินชีให้ดูแล้วนะครับ ไอ ดี หลักนะ ไอ ดี นี้ ไอ ดี น้องใหม่นะครับ มา ยังไงครับเฟรุนของเรา ยิงไป บุ้ม โอ้ย ตัวอื่นตายหมดนะครับ ยกเว้น ยกเว้นไมกี้นะครับ ไมกี้ธาตุไม้นะครับ เลยยิงไม่ค่อยตาย นี่เราดมระดมยิงก็ตายอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าตายจากเราหรือตายจากไอ้ ฟรีเลนนะครับ โอ้ก็น่าจะชนะเอาแหละ โอเค ไม่ยากครับทีมนี้ ปล่อยจอยเลยละกันนะ เอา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 โอ้โห โดนพัดมาแล้วโดนแช่แล้วโดนไอ้ขีปนาวุธ เกลี้ยงเลยครับ โอ้กองทัพผมโอ้ไม่น่าเลย ประมาทเกิน โอเคยังโตได้อยู่ นี่แหละครับ ความประมาทของคนเรานะ ดูผมไว้เป็นตัวอย่างนะครับ โอ้โห โอเค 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 เกือบครับ เกือบขี้รถที่นอนแล้ว โอ้โห <laughs> โอเค โอเค ชนะมาได้ครับ <laughs> นี่ครับความประมาทของคนเรานะ ไปมา มาครับทีมต่อไป อ๋อเลื่อนชั้น <laughs> โอ้โหทีมนี้ เล็มกับอิมิเลียว่ะเก้าดาวเลยว่ะ ขอลองของหน่อยละกันนะครับ มา ตาสุดท้ายขอลองของหน่อย <laughs> เล็มกับเอมิเลียนะ เรา ยิงเอมิเลียไม่ตายแน่นอนเลยครับ ฝากความหวังไว้กับฟรีเลนนะ แต่เขาเป็นเก้าดาวไม่รู้จะไหวไหมนะครับ มา ขอลองดูสักตั้งหน่อย จะเป็นไรไป จังหวะนี้ยังสูสีอยู่ โอ้โหแล้วเขาดันมาแล้วครับ โอ้โห จังหวะนี้ ยังไงเราจะต้านอยู่หรือเปล่า โอ้โห บอทดูบอททีมเขาครับ นี่แหละครับ เราชนะบ่อยเกินครับ บอทเขาโหดเลยครับ เรากดแช่ไป เขากดอมตะเลยครับ โอ้โห บอทบังคับแพ้นะครับ โอ้โห เกมนี้ โอ้โห ถ้าแบบ ถ้าเราแช่เมื่อกี้แล้วมันไม่กดอมตะนะ เรา เราน่าจะ สวนได้แล้วครับ เดี๋ยวนี้ผมผมชนะติดต่อกันหลายตาแล้วไหม บอทมันเลย <laughs> บอทเลยบังคับเราแพ้ครับ มีจริงนะ ถ้าแบบเราชนะแบบ หลายๆตาแล้วแบบ บอทมันจะโหดครับ ทีมเขา เรียบร้อยครับ ตามสภาพทีมมา <laughs> เขามีเก้าดาวสองตัวครับ เรายิงใหญ่ ยิงใหญ่อะไรนะ เอมิเลียไม่ตายนะครับ แต่เลมตายอยู่นะ เลมนี่โดนเรายิงตายอยู่นะครับ เอมิเลียเขาธาตุไม้ไง ฟรีเลนเรายัง ฟรีเลนเรายังไม่ตันนะครับ ถ้าตันน่าจะโหดกว่านี้นะ โอเค โอเคครับ ผมก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับตัวนี้ผมว่าผมให้อ่า เก้าจุดห้า เต็มสิบนะครับ น้องเป็นตัวที่ เป็นตัวเสริมที่ดีนะครับ ถามว่าควรปั้นไหมสำหรับผมว่า ไอ ดี สร้างใหม่นี้ควรปั้นนะครับ ส่วนอ่า ไอ ดี ที่แบบสร้างมานานแล้ว แต่ยังไม่มีอ่า ตัว buff เพิ่มมาความกว้างของ skill นะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงตรุษจีนแล้วก็ วันวาเลนไทน์ที่จะมาถึงกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ